คอนโดนี้นะพิเศษมากๆเลยนะครับ ตรงที่ว่าเราสามารถเลี้ยงน้องๆได้เลยนะครับ เข้ามาดูในโซนนี้นะครับ เราก็จะมีเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตให้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับนุ่มมากๆใช่
กว้างมาก
กว้างแล้วก็นิ่มมากๆเลยดูน้อง
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องนะครับ เราใช้เป็นของ SB นะครับ
เอ้าเจ๊ทำอะไรอะ
เฮ้ย แนนเบาๆอย่าพูดไปแนน
ทำไมอะ
พอดีพี่เอาน้องหมามาด้วย
อุ๊ยที่นี่เขาเลี้ยงได้
อ้าวเหรอ
กลัวอะไรล่ะ
โถเจ๊ก็ นึกว่าเขาไม่ให้น้อง หมาเข้าตึกดูสิพาน้องหมาไปด้วยอ้าวแล้วนี่ใครอ่ะสวัสดีครับ
แขกรับเชิญอีกตัว เลี้ยงได้ค่ะที่นี่พามาได้เลย
โอเคโอเคถ้างั้นเจ๊ไปเลยนะ
ขึ้นตึกได้เลยไปเลยเปิดเลยไป
แล้วก็ขึ้นกันมาถึงบนห้องของเรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนโดนี้นะพิเศษมากๆเลยนะครับ ตรงที่ว่าเราสามารถเลี้ยงน้องๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมว นก ปลา
กิ้งก่า
เต่า
งู
กิ้งก่าก็เลี้ยงได้
ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมอยากจะเลี้ยงอะไรเลี้ยงได้เลยนิติที่เนี่ยอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
นิติใจดีมากเลย
ใช่ แล้วก็ห้องนี้นะขนาดกว้างถึง 33 ตารางเมตรนะครับเราก็ตกแต่งเป็นสไตล์
โอ้โห
แล้ว
minimal luxury นะครับ
อืม
ดูโปร่งโล่งสบายตามากๆ แล้วก็ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่แนนกับพี่ปุ๋มนะครับ รีวิวในโซนห้องนั่งเล่นของเราได้เลยนะครับ
ไปพาน้องไปด้วยค่ะ
เริ่มจาก
ห้องนั่งเล่นของเรานะคะนี่ดูก่อนเลยว่านี่ค่ะมีตกแต่งสไตล์แบบ loft luxury นะคะด้านบนแถมกรอบรูปให้อย่างนี้เลยนะคะมีคิ้วสแตนเลสให้
มีสเตนเลสเพิ่มความหรูหราเนาะ
ใช่ค่ะห้องดูแบบว่าหูยฮารุฮารามากเลยอ่ะแล้วก็นี่อันนี้โซฟานี้
อบอุ่นมาก โซฟานี่เขาเป็น daybed นะคะสามารถดึงออกมาแล้วก็นอน
มันจะเป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุตค่ะถ้าเกิดว่าดึงข้างล่างขึ้นมาแล้วข้างบนก็พับลงไปเนาะก็แบบ
อ๋อ ก็นอนได้เลย
ทีวีเราแถมให้ใหญ่มากด้วย
เออสมมติว่าถ้าเพื่อนพี่มาอีกสักสองสามคนเนี่ยนอนสบายเลยเนาะ
แบบบิ๊กเลยอ่ะ ใช่ก็เนี่ยแบ่งกั้นห้องให้อย่างนี้แล้วอะเนาะก็นอืนแบบ
อ ม เออ
ชิลๆเลยอะค่ะแล้วก็แถมพรมให้ด้วยแบบ เนี่ยขนาดยืนอย่างนี้นะ ห้องยังใหญ่ขนาดนี้เลยดูดิ
แล้วนี่คืออะไรคะ โต๊ะ
โต๊ะทานข้าวค่ะ
โต๊ะกินข้าวอ๋อโต๊ะกินข้าวอุ้ยสวยอ่ะดูดิทำจากไม้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ของเราทุกชิ้นนะเป็นของ XD Furniture นะ
เหรอ
มีประกันให้ด้วยนะคะประกัน1 ปีค่ะทุกชิ้นเลยด้านนั้นก็
อืม
SB ด้านนี้ก็ SB นะคะก็คือแพงใช่รู้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ายี่ห้อนี้ยังไงก็ตอบโจทย์แน่ๆนอนค่ะนี่ค่ะนี่ยังไม่ได้โชว์เลยขอโชว์ก่อน
อุ้ยแพงอ่ะอย่างแพงเลยเนาะ เอ้ยสวยอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยโต๊ะวางทีวีอะค่ะเนี่ย ดูสิแบบมีที่เก็บของให้อย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็แบบจะบอกว่า
ใส่ของได้เพียบ
ทีวีขนาดใหญ่นี้เราแถมให้ด้วยนะ
แถมด้วยเหรอ
แถมไปเลย
โอ้โห
ให้ไปเลย ห้องนี้คือแบบ
สปอร์ตสุดๆ
สปอร์ตมากนะ มาสิ่งที่เมื่อกี้ เอ้า คุณช้าง
คุณช้างไปทำอะไรตรงนั้นคะ
คุณช้างหลบอะไรตรงนี้เนี่ย
จะมายืนตรงนี้ให้ดูนะครับว่าระเบียงตรงนี้กว้างมากๆเลยนะครับเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น weight training
ฮะ
weight training ได้เลยนะ
ก็ได้นะครับถ้าแบบว่าต้องการรับลมอุ่นๆตรงนี้นะครับลองเดินออกมาดูได้เลย
อืม
ฉัน
จะให้น้องๆออกไปเดินเล่นตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ
น่ารักจะบอกว่าห้องนี้ของเราเป็นห้องขนาดใหญ่เนาะมันก็เลยดูแบบว่าโปร่งโล่งสบายด้วย แล้วก็นี่เราแถมผ้าม่านให้ด้วย นี่ แบบว่าปิดแบบถ้าเกิดปิดทึบก็คงก็ทึบทั้งห้องอะค่ะ
อืม อันนี้คือผ้าม่านกัน UV เลยนะคะเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออ ไปดูโซนห้องนอนกันดีกว่า
ดูในโซนของห้องนอนนะครับตัวนี้เราจะติดตั้งเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบใหญ่ๆแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบกระจกทึบด้วยนะครับซึ่งเวลาที่แบบมีเพื่อนๆมานอนที่บ้านหรือว่ามีญาติๆมานะครับก็ปิดตัวนี้เราก็จะเพิ่มความเขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวเป็น
ใช้ห้องนอนกัน
private ให้กับห้องเรามากขึ้นด้วยนะครับเข้ามาดูในโซนนี้นะครับเราก็จะมีเป็นเตียงขนาด5ฟุตให้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับนุ่มมากๆใช่
อืม กว้างมาก
กว้างแล้วก็นิ่มมากๆเลยดูน้อง
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องนะครับเราใช้เป็นของ SB นะครับแล้วก็เป็นฟูกใหม่ของใหม่ทุกชิ้นแกะกล่องเลยนะครับ
พลาสติกยังอยู่เลยนะคะเนี่ย
นี่ไงพลาสติกยังอยู่
ใช่ ก็คือลากกระเป๋าเข้ามาใบเดียวนะครับพร้อมอยู่แน่นอนนะครับ
อืม
อุ้ยโซนหัวเตียงมีตู้ข้างเตียงให้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย แล้วก็ในโซนนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะข้างเตียงให้แบบนี้นะครับเก็บของได้ด้วยน่ารักมากเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับคือเป็นสีโทนเดียวกันทั้งห้องเลยนะครับดูมินิมอลมากๆแล้วก็ในส่วนของหัวเตียงตรงนี้นะครับเราติดตั้งเป็นบัวให้แบบนี้นะครับเพิ่มกรอบเพิ่มมิติหรูหราอลังการให้กับห้องพร้อมกับไฟดาวไลท์ที่ส่องไปที่ผนังให้แบบนี้นะครับตัวนี้มันสามารถปรับองศาได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะปรับไปด้านไหนนะครับแล้วก็ในตรงนี้นะครับข้างล่างก็ยังจะมีเป็นบัวอีก3ช่องให้แบบนี้ด้วยนะครับ
อืม อุ้ย
โอเคครับเดี๋ยวมาดูทางปลายเตียงกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างปลายเตียง
อืมนี่ไงค่ะตู้เสื้อผ้าคอนเซปต์อย่างดีเลยนะคะพี่อุ๋มสั่งมาให้เอาแบบมียี่ห้อไปเลยค่ะ
นี่เจ๊ปุ๋ม
หนุ่มๆสาวๆแต่งตัวเช็คความมั่นใจก่อนออกไปข้างนอกไปทำงานไปเที่ยวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ห้องนี้มันพิเศษตรงที่ว่าข้างหลังตู้ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ
อืม
โยกตู้ตัวนี้ไปไว้ส่วนอื่นของห้องก็ได้แล้วแต่เราเลยเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับเราไม่ได้ built-in นะก็สามารถโยกย้ายได้ข้างหลังก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ติดม่านเอาไว้ให้แล้วนะครับ
อืม
พี่ช้างอันนี้แอร์
แล้วก็
Carrier เลยนะเนี่ย
ใช่ครับห้องนี้นะเราติดแอร์ Carrier ให้ใหม่อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ
อืมเย็นมากเลยค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนครัวของเรานะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะติดเป็นครัวไว้ให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ช่างยังไม่ได้มาติดตั้งให้นะก็จะเป็นครัวให้แบบนี้ พร้อมกับมีเป็นตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟให้ด้วยนะครับ ในโซนนี้เราจะสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าอีกชิ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ติดกระจกให้ทุกด้านแล้วนะครับ กันปัญหาแบบเวลาที่มีนกหรือว่าอะไรเข้ามาในห้องได้เลยนะครับ
อ
โอืเคครับ
ม
โซนถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำทางด้านนี้เลย
มาดูห้องน้ำกันดีกว่า เข้ามาดูห้องน้ำกันดีกว่า นี่จะบอกว่าห้องน้ำนะแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะภายในห้องน้ำนะอันนี้แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะกระจกกั้นอย่างดีเลยดู แบบว่าสาวๆนะสำหรับสาวๆที่ชอบอาบน้ำนานๆนะคือแบบไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยห้องน้ำจะลงจะเลอะอะไรอย่างนี้ก็แถมตรงเนี้ยมีที่แบบแต่งหน้าให้สาวๆอีกด้วยกระจกบานใหญ่เบ้อเลยอะแต่งหน้าได้สบายแน่ๆเลยค่ะไปดูสรุปห้องนี้กันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆดูห้องนี้แล้วถูกใจใช่ไหมครับเราพาดูทุกส่วนของห้องกันแล้วนะตอนนี้เรามาพูดถึงว่าอยากเป็นเจ้าของห้องนี้ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเงินเดือนเท่าไหร่กู้ได้นะครับ
15,000 บาทก็กู้ห้องนี้ได้แล้วค่ะ
เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่6,000กว่าบาทเองนะคะ
ถูกมากๆเลยนะครับเพียงแค่ฐานเงินเดือน 15,000 บาทแล้วก็เริ่มต้นผ่อนแค่ 6,000 ต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ1แล้วก็2นะครับภาระหนี้ต่อเดือนต้องไม่เกิน 2-3,000 บาทนะครับถ้าเกินกว่านี้นะต้องขยับฐานเงินเดือนขึ้นนะครับ
ขึ้นอีกหน่อยอืม
ใช่ครับแล้วก็ที่นี่นะครับมันเดินทางได้สะดวกมากๆเลยนะพี่แนนกับพี่ปุ่มใช้
อืม
MRT ด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้ใช้ประจำเลยค่ะพี่ควรจะใช้สีไหนคะเส้นไหนดีเอ่ย
ถ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมลงสถานีโชคชัย4ได้เลยนะครับ
อ๋อ
จะนั่งพี่วินหรือว่านั่งรถกระป๋องเข้ามาแค่นิดเดียวก็ถึงคอนโดของเราแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวเย็นนี้
หรือว่าใครที่มีเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็ตรงนี้ทะลุได้หลายเส้นมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรามอินทรานาคนิวาสรัชดาลาดพร้าวได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ของกินก็เพียบเลยนะพี่ปุ่มแถวนี้ใกล้ที่ไหนบ้างนะ
อืม เหรอโอ้ เซ็นทรัลอีสต์วิลไงพี่ไปบ่อยมากเลยค่ะ
แล้วก็เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเราพาน้องๆไปเดินเล่นได้ด้วย
ใช่ <laughs> ต้องพาน้องหมาไปด้วย
แล้วก็ถ้าใครที่เป็นแบบสาย hang out หน่อยสายชอบแบบเที่ยวตลาดนัดช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับก็เป็นตลาดหัวมุมตรงเลียบด่วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช้างแล้วก็พี่แนนพี่ปุ่มนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดติดตามยัง
อ๋อยังเหรอ กดสิกดสิ
กดสิกดอยู่ข้างล่างเนี่ยรีบกดเลยกดเลยกดติดตามยังต้องกดเลยนะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนเนาะ
กดตรงนี้เลย โอเค
<laughs> วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย